สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่แหม่มจะมาทำ น้ำยาฆ่าแมลงแบบปลอดสารค่ะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้นะหมักแค่คืนเดียวแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เราแม่แหม่มมีแมวใช่ไหมคะ น้องแมวจรเนาะเขามาขออยู่ด้วยใช่ไหมคะ เขาก็นอนในสวนเนี่ยนอนที่ระเบียงตรงนี้นอนที่ตรงนั้น ก็อยากจะใช้สารเคมีที่น้อยลงค่ะ บางทีเราฉีดยาอะไรเนี้ยเขาไม่ค่อยจะหนีไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่แหม่มก็เป็นห่วงเขาด้วย ก็เลย แล้วช่วงนี้หน้าร้อนอ่ะแมลงเยอะนะคะ สูตรนี้เนี่ยเน้นฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยนะคะ เน้นฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยเนาะสำหรับใช้กับผักก็ได้นะคะ กุหลาบก็ได้ค่ะ โอเค นี่ค่ะพริกจินดาเม็ดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะสิบห้าเม็ดนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะเพื่อนๆค่ะ กระเทียมสองหัวนะคะ อันนี้น้ำนะคะ น้ำเปล่าสองลิตร อันนี้ตำเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไปในน้ำค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่มีปัญหาเพี้ยไฟลายแดงนะคะ ก็ ใช้สูตรกาวแป้งมันของแม่แหม่มที่ให้ก็ได้ค่ะ ฉีดสลับกับน้ำส้มควันไม้ได้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพี้ยไฟหนักๆเลยใช่ไหม น้ำหนึ่งลิตรต่อน้ำส้มควันไม้นะคะสิบมิลค่ะนะหนึ่งลิตรต่อสิบมิล ฉีดได้เลยอาทิตย์ละสองครั้ง แล้วก็อันนี้นะคะกระเทียมค่ะ พริกกระเทียมนะคะ เราปลูกเองค่ะ ก็ใช้กันหมุนเวียนเนี่ยค่ะ อยู่ในสวนนี่แหละ อืม ท่านี้นะ เดี๋ยวหนอนจะได้แสบร้อนค่ะ เพลี้ยจะได้แสบร้อน โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ย เดี๋ยวแม่แหม่มแช่ไว้แบบนี้นะคะ เนาะแช่ไว้นะคะหนึ่งคืนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ มาใส่ส่วนผสมตัวอื่นต่อกันค่ะ แล้วเราก็จะไปฉีดผักฉีดกุหลาบกันค่ะ เพื่อนๆค่ะพริกกับกระเทียมนะ ที่เราตำแช่น้ำไว้ข้ามคืนนะคะเนี่ย ได้แล้วเสร็จปุ๊บอันนี้คือถังพ่นยาค่ะ แม่แหม่มก็เอาที่กรองนะ มาใส่ก่อนแล้วต้องใส่ผ้าขาวบางรองนะคะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่กรองอ่ะ แล้วเอาไปใส่ถังแล้วฉีดอ่ะ เศษพริกเศษอะไรอ่ะมันจะไปอุดตันรูไง แล้วหืมกลิ่น สุดยอดเลยกลิ่นเผ็ด กลิ่นฉุน กลิ่นกระเทียมกับกลิ่นพริกนี่คือตีขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆ หืม แสบจมูก เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็ประมาณสองลิตร สองลิตรใช่ไหมคะ <coughs> แสบจมูกจัง ใส่น้ำมันนะคะหนึ่งลิตรใส่น้ำมันสองช้อนโต๊ะนะคะหนึ่งลิตรใส่น้ำมันสองช้อนโต๊ะ อันนี้สองลิตรเนาะแม่แหม่มก็จะใส่สี่ช้อนโต๊ะค่ะ โอเค และนี่ก็คือน้ำยาล้างจานหนึ่งลิตรใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้สองลิตรก็เลยใส่สองช้อนโต๊ะ โอเค นี่ค่ะ เพื่อนๆคนผสมกันค่ะ แล้วก็อาทิตย์หนึ่งนะคะพ่นสองครั้งเนาะแล้วก็เวลาพ่นนะคะ ควรพ่นตอนเช้าสักประมาณเก้าโมงเช้าดีที่สุด อย่าไปพ่นตอนแดดจัดนะคะ เดี๋ยวจะไหม้เพราะว่าอันนี้มันเผ็ดร้อนนะ พ่นตอนเก้าโมงคือเพื่อนๆรดน้ำเช้าเสร็จปุ๊บฉีดบงฉีดใบให้เปียกด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ากุหลาบใบเปียกเนี่ยยาจะ จับใบได้ดีกว่ากุหลาบใบแห้งๆนะ ถ้าใบแห้งๆแล้วไปฉีดยาฉีดอะไรไม่ค่อยจับค่ะ เพื่อนๆต้องฉีดน้ำให้เปียกก่อน สูตรนี้ที่ทำนะคะก็จะช่วยกำจัดเพลี้ยนะคะ แล้วก็กำจัดหนอนนะคะ เพลี้ยกับหนอนนะคะ เน้นไปทางเพลี้ยกับหนอน โอเค เดี๋ยวเราไปพ่นกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ กุหลาบนะ ยิ่ง ยอดอ่อนๆแบบนี้นะ โอ้โห ทั้งหนอนทั้งเพลี้ยนี่ชอบมากเลย เพื่อนๆก็ต้องฉีดทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเอาให้เป็นฝอยฝอยละเอียดแบบนี้นะคะ พ่นด้านบนแล้วก็พ่นด้านล่างด้วยค่ะ โอเค แบบนี้นะคะ ต้นนี้ก็แตกแตกเนี่ยค่ะ แตกยอดอ่อนดีจังเลย เพื่อนๆค่ะหนอนตายแน่เลย ขนาดแม่แหม่มฉีดแบบนี้นะหูแม่แหม่มได้กลิ่นนี่คือแสบจมูกเลยนะเนี่ยกลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมเนี่ยโอ้โหแสบจมูก เพื่อนๆค่ะต้นเนี้ยคือกุหลาบเลื้อยชื่อสายพันธุ์ว่า Lion Heart ค่ะถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้เจอสายพันธุ์นี้นะคะแม่แหม่มแนะนำว่าควรเอามาปลูกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแข็งแรงโตไวแตกตาดีดอกสวยมีเอกลักษณ์ค่ะเพื่อนๆสดใสมาก นี่ค่ะ แม่แหม่มปลูกยังไม่ถึงปีเพื่อนๆดูดิสูง สูงเท่าบ่าแม่แหม่มแล้ว แล้วก็แตกตาดีมาก ไม่เป็นโรคอะไรเลย ราก็ไม่เป็น ต้นนี้ชื่อสายพันธุ์ไลละนะคะ นี่ค่ะมีแมลงพอดีเลย <laughs> เป็นไงเจอพริกเข้าไปกระเทียม เพื่อนๆค่ะเห็นไหมมะเขือเทศเนี่ยค่ะ เนี่ยดกๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย มะเขือเทศก็มีหนอนค่ะเพื่อนๆมีหนอนมาเจาะมะเขือเทศนะ เราก็ต้องพ่นค่ะเพื่อนๆ อืม พ่นไว้ โอ้ย เดี๋ยวตอนหนอนเขามาเจาะเนี่ยเขาเห็นว่ามันเผ็ดร้อนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เจาะ โอเคเราก็ฉีดไป เพื่อนๆเห็นมะเขือเทศนี่ไหมนี่กองอยู่ที่พื้นนี่ งามๆนี่นี่คือต้นเดียวนะนี่ ข้างในนี่ ขึ้นมาอีกนี่นี่ นี่ค่ะโอ้โหงามมากอันนี้คือแม่แม่ผมก็ฉีดดูแลเป็นประจำค่ะเพื่อนๆเห็นไหมลูกสวยไหม เดี๋ยววันหลังนะคะแม่แหม่มก็จะมาแนะนำสายพันธุ์กุหลาบเลื้อยที่น่าปลูกค่ะเพื่อนๆดูดิ อันนี้นะครับ เนี่ย ปลูกปีเดียวเนี่ยสูงสองเมตรแล้วค่ะดูใบเงางามมากแข็งแรงมากเนี่ยค่ะอันนี้ก็น่าปลูกเดี๋ยววันหลังแม่แหม่มจะมาแนะนำนะคะ นี่ค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะฉีดไปเนาะ โอ้ใบนี่ค่ะสูตรน้ำมันใบเป็นแบบมันๆเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ เพลี้ยไฟหายไหม ว้ายไม่มีแล้วเธอ โอ้ยังมีอยู่ค่ะนิดหน่อยเพื่อนๆ ยังไม่ตายหมดนะ ครั้งเดียวค่ะไม่ตายแต่แบบอุ้ย โอเค อย่าลืมค่ะ สามวันฉีดทีนะ มันน่าจะค่อยๆหมดไปตามรอบอายุค่ะเพื่อนๆ โอ้ยแต่เหม็นยังได้กลิ่นกระเทียมอยู่เลย มาดูดอกนี้สิ เป็นยังไงบ้าง เพี้ยเบาไหม แต่หนอนไม่มีนะคะ หนอนไม่เห็นเลย เออ อันนี้เบาค่ะ โอเค เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้เนาะ ง่ายๆค่ะ หมักแค่วันเดียวก็ใช้ได้เลยค่ะ สูตรชีวภาพอ่ะเพื่อนๆหนอน เพี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะดื้อได้ง่าย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆน่ะสลับใช้กับสูตรไอ้นี้ได้นะคะ เพี้ยไฟอ่ะ ก็คือน้ำหนึ่งลิตร น้ำส้มควันไม้นะคะ สิบมิลค่ะ ฉีดพ่นสลับกันค่ะเพื่อนๆนะ ถ้าถ้าไม่สลับกันเดี๋ยวเขาจะดื้อยา ก็ลองฉีดสลับดูค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มก็ทำเนี่ยค่ะ งานสวนต่อนี่ส้มของเราค่ะเพื่อนๆ ส้มก็ติดลูกแล้วนะ เห็นไหมนี่ ส้มของเรา